ป้อนเก่าลูกสาวนี่อ่ะพี่ป้อนพ่อก็จะกินกัน
มาแต่ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงซื่อๆจังยังมืดเลยเนาะเฮ้ยยามนี่
เขาจะไปเบิ่งกันนะก่อนเด้อเขาจะไปเบิ่งเตาเขาก่อนเด้อ
เฮ้ย
นะ
ไปเบิ่งเตาจากกันนี่ตัวนี้นี่มันสิหลบ
อย่าลูก
เออมุนแล้วได้ มันยังมาหายคอยอีกได้ว่าคอยบ่เบิ่งลูก
อย่าไปเข้า ไม่เข้า
หูนิสัยลูกเจ้าดี
โอ้ย ปลาสวัสดิ์จะตกไปขายทางใดเด้นี่เนาะ
ไม่ได้ แล้ว
เพิ่นจะตอกไปสิได้นี่ฮะ
เอาไปขายแหละแบบไปขายละ
ไปขายยังก็เป็นคนจักเออ
มึงบ่มีเงิน มึงบ่มีเงินเลย
เพิ่งแน่ผัวเป็นคนจักเพิ่นจะเอาไปขาย
ถ้าจะชะ มึงจะไปขายแหละ
อ่า
มึงบ่มีเงิน
ขายจะได้นะฮะ
ขาย ขายอัน
นะ
บลายละ
มา
ห้าสิบพันกีบ
พูน เพิ่งแน่บ่แม็กเป็นคนจักเพิ่นเอาเป็นคนเอาไปขาย
ไปขายแล้ว
ชาวนา จะใช้มัดเขาซะ
ว้ายมึงจะไปขาย
จะใช้มัดเขา
บ่มีกระยาแล้วมึงมีเงินแหละมึงมีเงิน
โอ้ย
เอามามาเอา อะไรเอาไป
เพิ่นจะไปให้ลุงเด้อพี่น้องเด้อ ดอกสองพันเนาะ อีกสองมัดได้ใช่
มัดหนึ่งเธอไหว
อ่ะพี่น้องกลับสุขสบายดีเด้อพี่น้องสะพรเอาตอกไปให้ลุงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่แม่ก็สิเอา เสื้อผ้าเมื่อให้ เอื้อยเนาะมันเสื้อผ้าลูกเนาะเสื้อผ้าน้องใบข้าวเสียเมื่อให้ ลูกเราหั่นแหละ พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เสื้ออะไรเกิดมันยังน้อยเนาะ แล้วก็เอาอุ้งอันหนึ่งมาให้ เสียอู้อันหนึงมาให้เนาะ อู้ไฟฟ้าอันนี้แหละ ตอนนี้โอ้แดดอีหลีเนาะตอนนี้เพิ่น เฉพาะจีชีนให้ลูกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่เพิ่นจีชีนให้ลูกอยู่บ่แม่ก็สิตำมัก มักหุงพี่น้องเอ้ตำมักตำแตง
ย่างมาแต่งเอามาให้ลูก
นี่เด้อ่ะ
เจ้าคือประจำสะโขกน้อยเบย
บ่ค่อยมักตำใส่โคกใหญ่
เออ
จับเอาดีๆลูก
เจ้าถามคุยอยู่ปะ
พี่น้องหลังจากป้อนข้าวลูกแล้วเนาะเฮาก็สิเอาเครื่องเมื่อให้ เอื้อยบ่แม็กก็คือ เมื่อให้ลูกแล้วหั่นแหละเนาะเพราะว่าน้องไว้ข้าวใหญ่แล้วบ่ได้ใช้ เมื่อน้ำเพาะบ่ ลูกสาวอยากเมื่อบาทนำ
มาลูกมา
ก็คือมีเสือเด็กน้อย มันเพิ่นเด็กแรกเกิดพี่น้องมันเรือน้องใบขาวเนาะ แล้วก็อุ้งไฟผ้าอันหนึ่ง ก็เด้อ พอเมื่อก็เด้อ พอไปก็เด้อ บายบาย ไปพี่น้องบัตรใกล้ๆหนึ่งลักหนึ่งกิโลแหละไป ไปพี่น้อง รถคันนี้เขาเอา เอาทั้งหน้าออกแล้วเนาะ เพราะว่ามัน มันดังก็เลยกลับกลับเขาก็เลยบ่ใส่ ทางออกแต่เฮือนนะพี่น้อง ทางออกแต่เฮือนบ่แม็ก ทางลงเลยพี่น้องทางลงก็สิประมาณนี้เนาะ เบิ่งเครื่องเอาเครื่องลงให้ ฮะ เอาเครื่องเบกเข้ามาให้
มาแน่
ฮะเดี๋ยวดูอูไฟฟ้า
หมูไฟฟ้าบ่
เออเอา
เออ
ถือไป
เออ
ถือรถขึ้นไป เอาเครื่องมาให้เอื้อยพี่น้องมานี่
เอามา
มาเด้เด้ เอา
น้อย
อันนี้
บอกเป็นบ่นี่
อันนี้ แพมเพิร์สเด็กแรกเกิดอันนี้มันเหลือคงไปเข่ากับเครื่องอันเครื่อง
อ่า น้องใบข้าว
ใครบ่รู้มันใช้ได้อยู่บ่ กระป๋อมซื้อมายังบ่ได้ใช้
ได้อยู่แล้ว อยู่ไหม
ใช้บุกไม้ไปใช้เป็นนา
บอกแมนไปนาน้ำอ้าย
เออแม่น
เดี๋ยว เอ๊บเอ๊บเอ๊บอย่าเห็นน้องลูกเห็นน้อง น้อง
โอ้ยพี่น้องหลังจากบาแม็กเอาเครื่องมาให้เอื้อยเนาะบาแม็กก็สิ พาเมียมือกับลูกมาบ้านเนาะ
เพิ่นคือเลิกออกแหละน่ะ
โอ้กเอาขึ้นไปใส่อันอันนั้นเด็กขึ้นไปใส่ห้างอันเด็ก
พี่น้อง ฮ่า ไปใส่ห่างกับเอาต้นไม้แหละ ดึกใช้เลิกออก
มันนุ่มโพดแล้วมัน พี่น้องเมื่อซื้ออัน
ไม่
ถ่านเลยเนาะ พาลูกกับเมียเมื่อขี่รถ ฮุนไดเมื่อมันนี่ เพราะว่ารถเก๋งเขาใส่ถ่านยากเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเขาจะขายดินนี่เนาะ เมียนซื้อ
แม่มากระทอดเนาะ
ซื้อเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องมาพอกันอยู่ทางบ้านพุ่นละ
เสียงสิมา
พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วแม่ซะพอแล้วเนาะ สิมาซื้อถ่านถ่านเบิดส่วนที่เอา
ลูกสาวเอ้ยจะแม่เจ้ารับเนาะ
เอาเฮ็ดถ่านก็ยังมันยังใหม่บ่เบิดพี่น้องถ่านว่าแม็ก มันเทียบแต่ดับเนาะ ไปของเช้านี่ก็เกือบดับ หงแพ้วหูเดียวเนาะ
อีหมาเนาะ
ในแม่กับลูก ไปจอดใส่จอดในเฮือนอีก หรือไปจอดอยู่ถ่านเลย
ถ้าจะทำมันจอด จอดให้เขาเบิ่งทานให้ก่อน
ขนถ่านขึ้นไปเลยเนาะ เอามาซื้อถ่าน
นี่บ่ทาน
เอ๊ะ มีอะไร ลูกสาวอีพ่อแม็กนี่ สาวอีพ่อแม็กนี่นอนบ่แน่พี่น้องเอ้ยอยากนอนแห้งแม่อัดประตูตุ่มรถกินนี่ยังตื่นรับปุ๊บมื่นตาขึ้นมานอนต่ออีกพี่น้อง ส่วนแม่ลงไปซื้อทานอยู่ลุมเนาะ เอาเลยเอาไปซื้อทานเนาะสี่กระสอบ เดี๋ยวจะนะเขาลงเบิ่งทานเขาจักเป็นอะไรเลยพี่น้องเอ้ย ทานบ่แม็ก เห็ดเตานะ เออ
ไอ้วะ
ปลาบ่ปลา
ฮัลโหล สบายดีว่าจังใด ชิ้นหมู โล เออชิ้นหมูโลละแปดสิบ อ๋อ อ่าเอาสองโลก็ได้ไอ้ ฮะ
เอาไปซีดเด้อ
เอาสองโล
ลูกได้ขึ้นรถแล้วบ่อยากลงบ่ บ่ลูกสาวพ่อฮะ อี
เฮ้ยอย่าปินมาเด้อ
อีบ่พาเมื่อซื้อถ่านเนาะ
มันขึ้นรถ มาว่าเออ
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จบเด้อบ๊ายบาย